สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Nickymouth อีกครั้งหนึ่งครับตอนนี้คุณกำลังอยู่กับผมนะครับนิกกี้แล้วก็รายการที่จะเล่าเรื่องราวของความลึกลับในจักรวาลของ SCP ครับรายการ SCP Story เมื่อวาน The Back Room ครับน้องๆ วันนี้ SCP ทั้งที่จริงๆ วันนี้ต้องเป็น The Back Room เมื่อวาน SCP จูนแป๊บนึงนะตอนนี้ตีกันไปหมดแล้วครับ The Back Room SCP แต่ก็ไม่เป็นไรครับนิกสามารถทำได้ทั้ง2อย่างครับในวันนี้เนี่ยเรามาฟังเรื่องราวของ SCP กันเช่นเคยครับแต่ว่าในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราพูดกันถึงเรื่องราวของ SCP สาขาญี่ปุ่นครับในวันนี้เราก็ ยังคงท่องเที่ยวไปในอาณาจักรของ SCP ทั่วโลกอีกเช่นเคยครับวันนี้เราไปดู SCP สาขารัสเซียครับใครที่ขอสาขารัสเซียไว้เนี่ยก็คอมเมนต์แสดงตัวด้วยนะฮะเพราะว่าเรื่องราวของ SCP เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างสากลมากเลยครับอย่างไม่น่าเชื่อฮะเพราะว่านอกจากทางฝั่งอเมริกาที่เขาจะมีเว็บไซต์ SCP Wiki ที่เป็นของตัวเองแล้วเนี่ยมันยังมีสาขาต่างๆเกิดขึ้นทั่วโลกตามรูปแบบของนิยายที่เขาเขียนขึ้นมาเลยครับ SCP สาขาไทยที่นิกเคยพูดถึงไปแล้วสาขาญี่ปุ่นของสัปดาห์ที่แล้วแล้วก็สาขารัสเซียในวันนี้ครับผมถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ชอบเรื่องราวของ SCP ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับนิกด้วยนะครับส่วนใครที่เพิ่งผ่านเข้ามาเนี่ยยินดีต้อนรับมากๆเลยครับถ้าหากว่าคุณชอบความลึกลับความน่ากลัวแล้วก็ตำนานต่างๆจากทั่วทุกมุมโลกเนี่ยคุณมาถูกช่องแล้วครับผมกดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้ได้เลยครับจะได้ไม่พลาดความสนุกแบบนี้ รู้สึกว่าช่วงนี้อัพคลิปบ่อยมากนะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันนะฮะอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการรอช้าอีกต่อไปครับเราเข้าไปสู่เนื้อหาของวันนี้เลยครับ SCP สาขารัสเซีย3รายการด้วยกันครับ SCP-1109 รัสเซียหุ่นสร้างกับดัก SCP-1109 รัสเซียถูกจัดให้อยู่ในคลาสยูคลิดภายนอกของมันนั้นเป็นตุ๊กตาที่ถูกทำขึ้นมาจากเศษผ้าจนมีลักษณะเหมือนกับเป็นชายแก่ที่มีรูปร่างผอมมีผิวสีเข้มแล้วก็มีความสูงอยู่ที่ 82 เซนติเมตรกับน้ำหนัก 12.7 กิโลกรัมครับด้านในของตัวมันเนี่ยมันประกอบไปด้วยเศษฟางแล้วก็เศษผ้าลินินที่จากการวิเคราะห์เนี่ยเขาบอกว่ามันไม่มีความผิดปกติอะไรเลยครับและที่ใบหน้าของมันเนี่ยมันก็จะสวมหน้ากากที่เป็นหน้ากากของคาร์นิวัลครับในช่วงสมัยยุคเรเนซองส์ภายใต้หน้ากากนั้นไม่มีใบหน้าใดๆครับนอกจากพื้นผิวที่เรียบเนียนของตุ๊กตาเศษผ้าตัวนี้ครับแต่ว่าที่น่าแปลกใจก็คือมันจะมีดวงตาของมนุษย์สองข้างครับซึ่งเป็นสีที่แตกต่างกันครับข้างหนึ่งเป็นสีน้ำตาลส่วนอีกข้างหนึ่งเนี่ยเป็นสีเขียวและจากการตรวจวิเคราะห์ DNA พบว่าดวงตานี้เป็นดวงตาของมนุษย์เพศชายครับตัวตนของ SCP-1109 นั้นดูเหมือนว่าจะเป็นหุ่นที่มีรูปร่างหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวแต่ว่าเหมือนกับจะไม่มีความผิดปกติใดๆมันไม่มีสัญญาณของการมีชีวิตใดๆเลยครับถ้าหากว่ามีบุคคลที่ตื่นตัวหรือว่า ตื่นมีสติอยู่ใกล้ๆอย่างน้อย1คนในระยะ 10 เมตรแต่ถ้าไม่มีใครอยู่ในระยะที่กำหนดหรือว่ามีคนอยู่ก็จริงแต่ทุกคนนั้นนอนหลับเวลานั้นครับ SCP-1109 จะเริ่มขยับแล้วก็เคลื่อนไหวขึ้นมาทันทีครับและตามปกตินั้นคนที่หลับอยู่ในบริเวณนั้นเนี่ยก็จะไม่รู้สึกตัวครับพวกเขาจะเข้าสู่สภาวะหลับลึกจนกระทั่งพวกเขานั้นเข้าสู่ความฝันครับและในความฝันนั้นเนี่ยพวกเขาจะรู้สึกว่าพวกเขาเนี่ยเข้าไปอยู่ในคณะละครสัตว์แบบโบราณที่มันจะมีการโชว์ตัวตลกแล้วก็กายกรรมครับซึ่งมันจะสอดคล้องกับสถานที่จริงที่เหยื่อนั้นเคยเข้าไปมีประสบการณ์ในชีวิตจริงและในขณะที่เหยื่อกำลังนอนหลับอยู่นั้น SCP-1109 ก็จะเริ่มขยับตัวครับโดยที่มันจะขยับแบบกระตุกไม่เป็นธรรมชาติคล้ายๆกับหุ่นกระบอกครับและมันก็จะเริ่มสร้างกับดักจากเศษวัสดุที่อยู่ใกล้ๆซึ่งกับดักพวกนั้นเนี่ยมันอันตรายมากครับมีการบันทึกตัวอย่างของกับดักที่พวกมันสร้างขึ้นครับเช่นนำเศษแก้วไปใส่ในแปรงสีฟันไฟฟ้าการวางของมีคมไว้ในรองเท้าหรือว่าเสื้อผ้าการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ก่อให้เกิดอันตรายขณะที่ใช้งานหรือการผสมสารเคมีที่อันตรายลงในอาหารครับซึ่งสิ่งพวกนี้เนี่ยมันอันตรายมากๆแล้วมันก็น่ากลัวมากๆนะครับห้ามเลียนแบบเด็ดขาดครับ SCP-1109 นั้นถูกค้นพบในปี 1994 ในฝรั่งเศสมันอยู่ในช่องลับของชั้นใต้ดินในอาคารที่ถูกปล่อยให้รกร้างเพื่อรอการซ่อมแซมครับซึ่งคนงานที่พบเจอมันเนี่ยก็ได้ส่งมอบมันให้กับพิพิธภัณฑ์ซึ่งนั่นก็นำไปสู่การเกิดอุบัติเหตุที่แปลกๆแล้วก็รุนแรงมีผลต่อชีวิตหลายอย่างตามมาในภายหลังครับหุ่นตัวนี้จึงถูกส่งไปยังสถานกักกันที่ไซต์ 7 โดยนำไปเก็บในห้องที่มีผนังที่หนาครับแล้วก็ไม่มีวัสดุอื่นใดเลยในห้องรวมถึงการติดตั้งกล้องวงจรปิดครับที่มีพนักงานรักษาความปลอดภัยนั้นคอยมอนิเตอร์ผลัดเปลี่ยนกันทุก 6 ชั่วโมงครับ SCP-1027 รัสเซีย นักร้องประสานเสียงเงียบ 1027 รัสเซียอาจสร้างความหวาดกลัวให้กับทุกคนที่ได้เห็นมันครับมันเป็นชายคอเคเซียนที่มีความสูงประมาณ 170 เซนติเมตรแขนข้างซ้ายเนี่ยขาดที่บริเวณข้อศอกครับแต่ว่าร่างกายของมันนั้นกลับถูกปกคลุมไปด้วยใบหน้าแล้วก็ศีรษะของมนุษย์ที่น่าสยดสยองมากมายรวมถึงมีเศษซากของสายไฟแล้วก็ลำโพงอยู่ในตัวมันซึ่งร่างที่เป็น host นี้นั้นสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นร่างของนักแต่งเพลงชื่อดังที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ว่ากันว่าใบหน้าแล้วก็หัวที่ปรากฏอยู่ในร่างนั้นเนี่ยมีมากถึง 12 ใบหน้าครับบางหน้านั้นก็มีลักษณะคล้ายกับบุคคลที่หายสาบสูญไปก่อนหน้านี้ของรัสเซียเนี่ยสยองไม่ใช่เล่นเลยนะครับน้องๆ SCP-1027 รัสเซียนั้นสามารถแพร่กระจายเสียงได้ในระยะถึง 15 กิโลเมตรแต่ว่าผู้ที่มีความบกพร่องทางการได้ยินเท่านั้นที่จะได้รับผลกระทบนี้ครับตรงนี้เนี่ยไม่ใช่หมายความว่าคนที่หูหนวกนะครับแต่หมายความว่าคนที่ใส่เครื่องช่วยฟังหรือว่าเอามืออุดหูหรือว่าใช้ earplug เอาง่ายๆไม่ว่าใครก็ตามที่ไม่ได้ยินเสียงแบบปกติจะได้รับผลกระทบนี้เช่นกันครับผู้ที่ได้รับผลกระทบแล้วก็ได้ยินเสียงดนตรีนี้จะเรียกเสียงดนตรีนี้ว่า ดนตรีศักดิ์สิทธิ์พวกเขาเนี่ยจะทำทุกวิถีทางครับเพื่อให้ตัวเองนั้นหูหนวกอย่างสมบูรณ์โดยที่ไม่สนใจวิธีการหรือว่าความเจ็บปวดที่จะได้รับครับเพราะว่าพวกเขานั้นต้องการที่จะได้ยินเสียงได้รับรู้เสียงดนตรีนี้อย่างเต็มที่และเมื่อได้รับฟังดนตรีที่ได้รับการเผยแพร่จาก SCP 1027 รัสเซียเป็นระยะเวลานานๆแล้วเนี่ยเหยื่อจะมีลักษณะเหมือนกับซอมบี้ครับพวกเขาจะอยู่ในสภาวะที่ไร้จิตสำนึกขาดสติแล้วก็จะมีความต้องการอยู่อย่างเดียวนั่นก็คือต้องการได้พบกับนักบุญครับแต่จากสถิตินั้นพบว่า 40% ของเหยื่อจะเสียชีวิตจากความเจ็บปวดที่ได้รับเมื่อทำให้ตัวเองหูหนวกซึ่งอาจเกิดจากการติดเชื้อในบาดแผลครับแต่ผู้ที่เหลืออยู่แล้วก็ไม่ตายเนี่ยก็มีสภาพไม่ต่างจากซอมบี้และพวกมันเนี่ยก็ยังสามารถแพร่กระจายเสียงได้เหมือนกับ SCP-1027 ครับปัจจุบันนี้มันถูกจัดให้อยู่ในคลาสคีเตอร์พื้นที่กักกันของมันนั้นเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่ถึง30ตารางกิโลเมตรมันอยู่ในห้องกักกันที่แน่นหนาครับบุด้วยแผ่นซับเสียงส่วนเจ้าหน้าที่ที่ดูแลในบริเวณนั้นเนี่ยจะต้องได้รับการตรวจเช็คการได้ยินทุกๆ4วันก่อนที่จะเข้าไปปฏิบัติงานในพื้นที่กักกันมีข้อห้ามไม่ให้ใส่หูฟังหรือว่าที่อุดหูทุกชนิดเพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบจากดนตรีศักดิ์สิทธิ์ที่มาจาก SCP-1027 รัสเซียอยากได้ยินไหมครับ SCP-1007 รัสเซีย ไวรัส เมื่อนึกถึงภาพของรัสเซียเนี่ยนิกเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะคิดถึงภาพของความโหดอาวุธสงครามแล้วก็การทดลองรวมไปถึงอาจนึกถึงภาพของอาวุธชีวภาพครับและนี่ก็คือสาเหตุที่นิกเลือกเอา SCP-1007 รัสเซียไวรัสมาเล่าให้กับเพื่อนๆแล้วก็น้องๆฟังครับเพราะว่ามันคือไวรัสที่ทำให้เกิดความทุกข์ทรมานจนกระทั่งไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ SCP-1007 รัสเซียนั้นเป็นไวรัสที่ไม่มีใครเคยรู้จักมาก่อนครับมันทำให้เกิดการกลายพันธุ์ของเซลล์ประสาทที่ไม่สามารถฟื้นฟูหรือว่ารักษาให้กลับมาเป็นอย่างเดิมได้อีกซึ่งผลของการกลายพันธุ์นั้นมันจะทำให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบหรือว่าผู้ที่ติดเชื้อเนี่ยมีขีดจำกัดของความอดทนหรือว่าความเจ็บปวดมากขึ้นเป็นทวีคูณซึ่งจากข้อมูลเนี่ยมันจะค่อยๆกลายพันธุ์เป็นลำดับลำดับครับแต่ว่าในระหว่างการกลายพันธุ์นั้นผู้ที่ติดเชื้อก็จะได้รับความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสแต่มันเป็นความเจ็บปวดที่ไม่ทำให้ผู้ติดเชื้อนั้นเสียชีวิตครับผู้ติดเชื้อนั้นจะปวดไปหมดทั้งร่างกายครับไม่ว่าจะเป็นทั้งทางกล้ามเนื้อปวดศีรษะปวดฟันปวดหัวใจปวดทุกอวัยวะครับจนกระทั่งหมดสติและเมื่อฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับเชื้อก็จะเริ่มกลายพันธุ์แล้วก็จะเริ่มวงจรทำงานของมันอีกครั้งผู้ที่ติดเชื้อเนี่ยก็จะรับความเจ็บปวดทรมานเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมจนกระทั่งหมดสติแล้วก็ฟื้นขึ้นมาอีกครั้งครับเป็นแบบนี้วนไปเรื่อยๆจากการบันทึกได้พบว่าไม่มีใครสามารถทนต่อความเจ็บปวดหรือว่าการกลายพันธุ์ได้ถึงในระยะที่7แต่ว่ามีหนูทดลองที่สามารถทนได้จนถึงในระยะที่9แต่นักวิจัยเนี่ยก็ไม่สามารถทนเห็นมันทรมานต่อไปได้อีกครับจึงตัดสินใจช่วยเหลือด้วยการจบชีวิตของมันครับนอกจากนี้เนี่ยผู้ที่ติดเชื้อหรือว่าผู้ที่ได้รับเชื้อไวรัสตัวนี้จะสามารถแพร่เชื้อได้ ผ่านทางอากาศ เลือด แล้วก็การสัมผัส ซึ่งเป็นการแพร่เชื้อที่ง่ายมากครับ ยาระงับปวดใดๆ ก็ไม่มีผลต่อไวรัสตัวนี้ มันไม่สามารถระงับอาการเจ็บปวดได้ครับ แม้กระทั่งยานอนหลับ หรือว่ายากล่อมประสาท ก็ไม่สามารถทำให้ผู้ติดเชื้อนั้นหลับลงได้ มันคือเชื้อที่เอาไว้สำหรับทรมานนั่นเองครับ เคยมีการทดลองกับบุคลากรคลาสดีครับ ซึ่งหลังจากที่เขาต้องทรมานกับความเจ็บปวดที่ได้รับจากเชื้อตัวนี้เนี่ยทำให้เขาสารภาพคดีอาชญากรรมที่เขาเคยก่อขึ้น อย่างไรก็ตามครับในปัจจุบันนี้เชื้อตัวนี้ก็ได้รับการกักขังปิดผนึกไว้ในห้องอย่างเข้มงวด มีระบบล็อกถึง 3 ชั้น แล้วก็มีเครื่องแบบป้องกันเชื้อให้พนักงานใส่ก่อนที่จะเข้าไปในพื้นที่ รวมถึงต้องอาบน้ำยาฆ่าเชื้อหลังจากการผ่านเข้าออกห้องกักกัน ถ้ามีบุคลากรที่ติดเชื้อครับ จะต้องทำการการุณยฆาตหรือว่าการทำให้ตายเพื่อช่วยให้พ้นจากการเจ็บปวดทันที ส่วนศพนั้นก็ต้องรีบนำไปเผาครับ เพื่อหลีกเลี่ยงการแพร่เชื้อไวรัสตัวนี้ครับ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลของ 3 SCP สาขารัสเซียที่นิกยกตัวอย่างนำมาเล่าให้กับเพื่อนๆแล้วก็น้องๆฟังครับ เป็นไงครับ โหดพอๆกับ SCP สาขาญี่ปุ่นไหมครับ และนี่ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้วิดีโอนี้น้องๆจะชื่นชอบกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามคอนเทนต์อื่นๆในช่อง Nickymouth ด้วยนะครับ เพราะว่ายังมีคอนเทนต์มีรายการอื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ